นาริตะดูโอ้โห ไหนบ้างนาริตานะ ป้า ด ป้านาริตะอะไรนี่ เปิดดูซิฝนก็ตกพี่น้องพานาริตะมาเบิงบานแต่ว่าฝนตกก็คงจะร่มไปแล้วล่ะ ป้าด หลังเล็กหรือหลังใหญ่นี่ หลังเล็กหรือหลังใหญ่
ไหนห้องหนูอ่ะ
อะไรนะ
ไหน
ในห้องนู้น
ห้องในตาอันหน้าตาเล็กอะไรมาข้างบนนะห้องหนูแฮมสเตอร์เห็นไหมนะ <laughs> เห็นห้องในตาไหมข้างบนน่ะเล็กไหนอยู่ไหม หรืออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างคะ
อยู่ข้างบน
<laughs> อันนั้นน่ะเหรอ อันนั้นห้องการ์ตูนนั่นน่ะ ไอ้ตาขึ้นชั้น3เหรอ ไหนห้องอันนี้1 2 3 4ไอ้ตาขึ้นห้องไหน เอาห้องไหนคะ <laughs> ห้องนี้บอก
ไม่ใช่
อยู่กับใครนอนใคร
ไม่ต้อง หนู
ฮะ
กับพ่อ
นอนกับใครนะกอโตเกียว
กับพ่อ
นอนกับพ่อโอ้ย ข้างล่างให้ใครนอน
ไม่รู้
เมื่อนี้มาหอดขอนแก่นแหละพี่น้อง มาขอนแก่นมาศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่า ก็คืนนี้เป็นอุดรเพราะพรุ่งนี้จะไปงานบึงกาฬสิเปียกออกงานน้ำพอด้วยนี่โตโยต้าบึงกาฬนี่เราติดตามนะเนี่ย โตโยต้าบึงกาฬนาริตะ จะไปเฝ้าพ่ออยู่หลังเวทีใช่ไหม ยังไม่ต้องขึ้นห้างหรอกเนาะ เฝ้าอยู่หลังเวทีเนาะ อย่าเปิดอย่าเปิด โอเคนาริตะห้องนี้ เดี๋ยวจะบอกคำว่าติดเตียงนะคะห้องน้อยๆข้างบนนะคะชั้น3นะคะเข้าได้ป่ะล่ะ โอ้เสียดายลงไม่ได้ฝนตก ฝนตกพี่น้อง โอเคพาดูบ้านแล้วปิดประตูเลย บ๊ายบายก่อนบาย
ปิดประตูเป็นพร้อม
<laughs> คุณนะ
เมียวเมียว
โอเคค่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วคร
นอนัแล้ว
บ
ถอดเกือบไหมคะ ถอดเกือบค่ะ ขึ้น
วิ่งเลยทีนี้
เรา สวัสดีค่ะจ้าสวยก่อน จ้าสวย พักเด็กเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยได้ตาดู พี่คนสวยเห็นไหมพี่แดนเซอร์คนสวยน่ะ ซ้อมเต้นไหมคะ
ซ้อมเต้นไหมคะ
พักเบรกกันนานเหรอเนี่ย
เราเบรกกัน
อันนี้อะไรจะเต้นกันเหรอ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะคนสวย
พี่เขาสวยพี่เขาเป็นแดนเซอร์สวยนะเมื่อคืนนะ
เต้นไหมเร็วๆพี่พาเต้นพี่พาเต้น
เมื่อคืนใช่ไหมที่เขาคอมเมนต์เยอะๆเดี๋ยวเกือบมาเล่นกันล่ะ
ได้ค่ะ
เขาทำมาคืนนี้แหละ
เต้นไหมเต้นไหมคะ
เต้นไง
น้องนาริตะชอบเพลงอะไรคะชอบเพลงอะไรคะ
ยังเขินอยู่อีกสักหน่อยก่อน อีกสักหน่อยก่อน โอเคนะครับมาถึงออฟฟิศโตเกียวมิวสิกแล้ววันนี้ก็ได้มาถึงขอนแก่นแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คุ้นชินพื้นที่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะไรน่ะ ไม่อย่างอีก ไปชมดีตำไทย เขาบอกว่าแดนเซอร์ เดี๋ยวคืนนี้ตาช่างกำลังจะมานะจะจดไว้น้ำหนักต้องคงที่ ห้ามเกิน คงที่ได้แต่ห้ามเกิน น้อยกว่าเท่านั้นห้ามเกินห้ามเกินมาตรฐาน อะไรตำไทยเหรอนี่
ตำไทย
ปาด
นิกกี้สั่งค่ะเมื่อกี้
สั่งค่ะสั่งแน่เนาะนิกกี้เอาไม่มีเมครัวกระได
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
มีเชฟกระได
เมื่อกี้ก็กะเพราค่ะ
ก็จับผู้ใดห้องสู ก็จับพี่ผู้
ขอโทษค่ะ
มาถึงแล้วออฟฟิศ
มาถึงแล้ว
โตเกียว
เต้นด้วยไหม
เจ้าของออฟฟิศด้วยนี่
ออฟฟิศเจ้าของออฟฟิศตัวจริงก็ตัวจริงจริงตัวนึงกับมาได้มาน้ำพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปงานโตโยต้าหนองคายด้วย
ยิ้มก่อน
ยิ้มหวานบึ้ม
ไหนดูฟันก่อน
ฟันไปเที่ยวหมดแล้วไม่มีฟันแล้ว ไปที่ญี่ปุ่นแล้ว เอากวางก็น้องพ่อเอาหรอกวาง
ห่วงเยอะ
โอเคนะครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยหนึ่งวันนี้สนุกสนานแน่นอน